กุนซือรถม้าแอบลุ้นลำปางฉกแต้มจากบ้าน บี จี เพื่อโอกาสลุ้นหนีการตกชั้น กุนซือรถม้าสุกฤตยี โยธีหัวหน้าฝึกสอนนะครับลำปาง เอฟ ซี แอบหวังเห็นลูกทีมรถม้ามรกตทำผลงานเยี่ยมเอาแต้มจากบ้าน บี จี ปทุมเพื่อโอกาสลอดตกชั้นจากลีกสูงสุดกุนซือรถม้านะครับสุขิตโยธีหัวหน้าผู้ฝึกสอนรถม้ามรกตลำปาง เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบสาม ของตารางคะแนนลีโวไทยลีก สองศูนย์สองสองทับสองสาม มีคิวพาลูกทีมไปเยือนเดอะร็อบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ดรองแชมป์เก่าที่ บี จี สเตเดียมวันที่ ยี่สิบเก้านะครับตุลาเวลา สิบเก้านาฬิกาสำหรับรถม้ามรกตแพ้มาติดต่อกัน สอง นัด และเกมนี้ต้องเจอกับเดอะแรบบิทที่ชนะรวดในบ้านทุกนัด แต่เกมเยือนยังไม่ชนะใครจนมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าผู้ฝึกสอน สุกิจโยธีนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนลำปาง เอฟ ซี กล่าวว่าที่ผ่านมาเราทำได้ไม่ดีจบสกอร์ไม่ค่อยได้ทุกอย่างโอเคแล้วปรับได้แต่ยังขาดเรื่องจบสกอร์จากหกเกมหลังสุดเรามีโอกาสไม่น้อยฝ่าคู่ต่อสู้แต่เราทำไม่ได้ บี จี เป็นทีมใหญ่อยู่แล้วผู้ช่วยของเขายังอยู่แม้จะเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ช นะครับประสิทธิภาพคงไม่ลดลงเรา เราเตรียมตัวขอหนึ่งแต้มในการไปเยือนทีมใหญ่เราเตรียมตัวเป็นพิเศษในเรื่องของเกมรับและพยายามโต้กลับเพราะเราเป็นทีมเล็กเราก็ต้องเล่นแบบนี้เราคาดหวังว่าจะได้หนึ่งแต้มนะครับเราพร้อมและคาดหวังว่าจะหยุดสถิติชนะรวดในบ้านของ บี จี ส่วนตัวนักเตะพร้อมคนเจ็บกลับมาพร้อมทุกตำแหน่งเกมนี้เราต้องอาศัยเกมรับที่ดีฝากแฟนบอลติดตามพวกเรากันด้วยเส้นทางมันยังอีกยาวไกลยังมีเวลาให้เราปรับและหนีตกชั้นกันต่อไปนะครับและอยู่รอดไปด้วยกันสำหรับโปรแกรมนะครับรีโวไทยนะครับลีกสองศูนย์สองสองประจำสัปดาห์ที่สิบเอ็ดก็คือวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดเนี่ยนะครับก็มีอ่าก็เป็นข่าวข่าวนะครับของวงการฟุตบอลนะครับมีข่าวอะไรอัปเดตมีข่าวอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันครับ